นึกเปรี้ยวปากอยากกินกิมจิ หลังจากส่งไข่ที่ตลาดเสร็จแล้ว เลยแวะซื้อผักกาดขาวมาทำเองซะเลย สูตรนี้เคยทำเมื่อนานแล้ว อร่อยดี เลยมารื้อฟื้นทำใหม่ เริ่มจากล้างผักกาดขาวให้สะอาด ใช้มีดผ่าไปที่โคนต้น แล้วเอามือฉีกโคนต้นขึ้นไปจนถึงปลายใบ เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วน จากนั้นเอาเกลือมาโรยที่ชั้นผักทีละชั้น จากโคนถึงปลายใบให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อให้ผักคายน้ำออกมาก่อน ระหว่างที่รอผักเราก็มาจัดการทำน้ำหมัก โดยเริ่มจากการต้มน้ำที่ ห้าร้อย กรัม ผสมแป้งข้าวเหนียว สามสิบ กรัม ตั้งไฟเคี่ยวจนน้ำแป้งเริ่มใส แล้วใส่น้ำตาลทราย สามสิบ กรัม พักน้ำแป้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วจึงเริ่มทำการหั่นผักเครื่องเคียงทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวไชเท้า แครอท ต้นหอม ขึ้นฉ่าย คนเกาหลีนิยมใช้กุ้ยช่ายด้วยนะ แต่ทางเราไม่มี เราเลยเพิ่มพริกชี้ฟ้าเขียวลงไปแทน เอาหอมหัวใหญ่ กระเทียม ขิงแก่ อันนี้เราก็ไม่มีนะ เราเลยข้ามไป มาปั่นให้ละเอียด เมื่อเตรียมผักเครื่องเคียงเรียบร้อย เข้าสู่ขั้นตอนการผสมน้ำหมัก เอาน้ำแป้งที่ได้ มาผสมกระเทียมปั่น ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลาสองช้อน คนเกาหลีเขาจะมีน้ำหมักกุ้ง แต่เราไม่มี เราจึงใช้กุ้งแห้งสับแทน แล้วจึงตามด้วยพริกแห้ง จริงๆก็ควรใช้แบบเกาหลี เพราะให้สีแดงเข้มไม่เผ็ดด้วย แต่เราก็ไม่มีอีกเช่นเคย เราจึงใช้พริกแห้ง แล้วตามด้วยโคชูจังลงไปเพื่อเพิ่มสีและรสชาติเอา จากนั้นใส่ผักเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้แล้ว คลุกให้เข้ากัน กลับมาที่ผักกาดขาว เราจะเห็นว่าผักเริ่มมีการคายน้ำออกมาแล้ว ทำการเทน้ำผักที่คายออกมา แล้วล้างผักให้สะอาดเรียบร้อย ตัดขั้วแข็งๆที่โคนผักออกมาก่อน แล้วจึงมาคลุกกับน้ำหมักเครื่องกิมจิที่ทำเตรียมไว้ คลุกไปทีละชั้นละชั้น ให้น้ำหมักเข้าไปในทุกชั้นใบ ก่อนจะม้วนเก็บชิ้นผักใส่ไว้ในทัพเปอร์แวร์ ทิ้งไว้อุณหภูมิห้อง สิบสอง ชั่วโมง แล้วจึงนำเข้าตู้เย็น